เอามาแล้วครับ มาแล้วช่วงช่างสีกินมาก
เอาอีกแล้ว
ช่างสีกินมากมาอีกแล้วครับช่วงนี้
โอ้ยออกมาแล้วลงแล้วนะ ระวังมือเด้อ
ช่างสีกินมาก แม
ระวังมือเด้อระวังมือเด้อ
่งเออ ดูว่าหน่อยพอจ้อยเต็มแก้วไหม
ที่
นี่ตอนนี้ยังไม่ทันรั่วได้เยอะได้เยอะช่วงนี้
อ่ะเอาละ
ยังว่าที่บังไอ ยังสีกินมากไหมว่าละ
เอาเกลียดคนทำงานคนทำงานจะมากวน
เออเอา เออเอาเอาไปไปทำงานเราทำไป
ไป เนี่ยขนาดมาเอาขนาดไปเอาขนาดมาเดี๋ยวจะเอิญมันมาเบิ่ง
เสียดายทรงมันเนาะพ่อเนาะ
นะ
เสียดายทรงเนาะ หมายถึงว่าดำมันงามไหมกับกับกับหัวมันไหมมันแยกออก
หลัง ถามมาถามมาเท่าไหร่นะ
อันนี้พันกว่าบาท
เดี๋ยวว่า
ผมไปซื้อมาแล้ว
ช่วงก็
ยูไอ พี ซี วาย ของใหม่
เว้ยไปถามอยู่ศูนย์หมื่นแต่
งานยูสมัยตะกี้ตอนนี้มีแล้ว
หมื่นเสีย ว่าเป็นเป็นหยังนะตัวดำเรา
สรุปรถคันนี้ได้ยกดำลงเอาไปทำรถโม้ปูนเอาไปส่งจังหวัดน่าน นะครับนี่กำลังจะดำเนินการถ่ายน้ำมัน กระบอกดำออกแล้วก็ เอ่อยกดำออกนะครับ ตอนนี้ผมเอาไปต่อภาษีแจ้งมเจ็ดเก้าให้ลูกค้าเรียบร้อย ภาษีขาดสองปี
เราไปลงใส่กันได้ล่ะ
อืมได้อยู่แล้ว ภาษีขาดสองปี
น้องน้องเลย ตัวไหน
น้ำสวยมากเลย
ของโซ่แล้วมันเกี่ยว
ขายไปจังหวัดน่าน ไม่รู้ลูกค้าอยากได้ไปทำรถโม้ปูนอ่ะ ตอนนี้ระบายอะไรได้ผมก็ระบายไปก่อนเพราะว่า ติดขัดมากเลยเพราะไปมัดจำ <laughs> ผมไปมัดจำล็อกกี้เอาไว้ มัดจำล็อกกี้เอาไว้ที่จังหวัดอุบลเดชอุดม มัดจำโดยที่ว่าไม่มีเงินนะเสี่ยงดวงกับรถคันนี้เลย เออยังดีที่เขา เอ่อลูกค้าเขามัดจำมา มัดจำมาสามหมื่น ถอดดำออกแล้วก็น่าจะพรุ่งนี้ นะครับ เพราะมันบ่ายๆแล้วออกเดินทาง ไม่อยากขึ้นน้ำหนาวตอนค่ำนะกลัวดินสไลด์ โอ้น่ากลัวมากวันนั้นเอารถก้านกล้วยไปโคตรน่ากลัวเลย ใจก็อยากเอารถไปเฮ็ดเบียกนาดิพ่อใหญ่ อยากเอารถไปเฮ็ดเบียกนาอยู่ รถเบียกนารถไหมโอ้ คันสไลด์ไหม เบียกมันจับขางเดียวดึงปื๊ดไปเลยไหม สิไปถอดอยู่ดอกมือให้สร้างหมูด้วนด้วนให้อยู่
ว่าแม่จะไปต่อได้ตั้งไหม
ตั้งแล้วก็ทำเก่า มันดิน
ฮะ
คล้ายๆก็ว่ามันบัดบัดบัดเดี่ยวเข้าไปปุ๊บมันพลิกกินเต็มปุ๊บแล้วมันอยู่เลย บัดสมาที่แรกมันกินข้างนึงมาวันนี้มันพลิกกินเต็ม
เออ เดี๋ยวว่าหลอกมันห่างมึง
น่าจะได้สิไปแก้บ้างไหม
แต่ว่าบ่ว่าหรอกยังเพราะว่า
อีกบัดเดียวเลี้ยวปุ๊บโอ้สยัน
มันเป็นของคันนี่เกี่ยวคันหลานหลานมาเอาสปริงมิโน่ท่านี้สู่ขลาดอยากกัน
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่สตาร์ทยกดำขึ้นดำลงดำเห็นจังบาทเนี่ยฮะเจ้าผู้เพิ่นจะซื้อดำเพิ่นจะเบิ่งว่ามันขึ้นได้ดีบ่ดีบ่นะ จังบาทเนี่ย ถ่ายถ่ายถ่ายมุมมันนี่ไว้ ฮะถ่ายมุมขึ้นดำลงดำไว้มุมเออนั่นน่ะฮะเจ้าเพิ่นว่า อยากซื้อดำฮะเจ้าเพิ่นเห็นคลิปแล้วมีคนอยากได้ดำเพิ่นก็สิว่ามันขึ้นลงดีบ่รถดำมันดีบ่จังซี่นะ เอาปอกแปกบ่เห็นบัดเหนียว เสียงลูกปืนในสตาร์ท ดำสี่ตันแกนใหญ่นะคันเนี้ย ดำดีมากเลยลูกดำ ลูกดำนี่คือที่สุด ผมชอบดำปีชาพาณิชย์ตรงที่ว่ามัน ทำลูกดำมาใหญ่ ขึ้นได้นี่ไม่ได้เร่งเครื่องอะไรเลยขึ้น นะ โอ้ดำชันดีมากเลย ว้า โอ้โห มีแต่ฝาท้ายเท่านั้นนะที่แอนเดี๋ยวผมจะแก้ใหม่อยู่ เนี่ยดำที่สวยเลย ดับเครื่องเลยไหม
ด้ามหกตันครับ
คือสั้นดีแต่ว่าพ่อใหญ่
ด้ามหกตันครับ
ฮะองศานี่เห็นบ่ที่พ่อใหญ่เห็น
แม่นครับ เป็นประชันเลย
ดำสี่ตันไงเขาเอิ้นน่ะแปดแกนแปดสิบมิล
บอครับหกตันครับ
เอาเบิ่งปั๊มมันที่ล่ะปั๊มมันบ่แม่นหกตันดิปั๊มสี่ตัน
อ่า ที่ตันอยู่แต่ว่าตัวนี้
เออ
ปั๊มนี่เคยเปลี่ยนไหมเลยล่ะบ่แม่นของมันหรอก
เปลี่ยนซีนนี่ซื้อ
บ่บ่บ่สี่ตันเลยแล้วปั๊มหกตันเนาะ
หกตันล่ะเขาเอิ้นภาษาสร้างเขาเอิ้นหกตันแหละแต่ว่าหกตันมันยาวกว่านี้มันเป็นดำเกษตร อันนี้มันสี่ตันไง
ขามันยาวไหม
สี่ตันแกนใหญ่แปดสิบมิล
ขาตัวนี้จะมีตัวชี้ตัน
ตายป่าเลยลูกดำรุ่นเนี่ย
แปดสิบ แปดแปดสิบ
คือสีดำสวยๆเอาล่างแล้วมาแดงมาจัดการ
ตัวลง
เอาลงมันเนี่ยเอาลง ท้ายขีไปใจเอาลง กดลงปื๊ดมันมีเบรกดำให้มึงจะว่าเนี่ยกดลงแห้งออกออกมาแดงมึงไปคมยัง ตบแห้งให้มันลงเร็วเออ อ่า นี่นิ่มๆเลย เอาละ เอาถ้าเปิดน้ำมันออกมานี่ นิดเดียวหมายถึงว่า
ยังยังนิดเดียว
อืม โอ้ยบ่เอียงจังไหนกับเบิ่งในพอรถยืนอันนึงอยู่ทั้งปูนอันนึงอยู่ทั้งราง
บอกนิดเดียว
นั่นแหมล้อแม่อันนึงอยู่ทั้งปูนนึงอยู่ทั้งรางแหม
ไม่เกี่ยวกัน
นี่ นั่นแหมล้อยืนบ่ซ้ำกันนี่นี่ถือว่าบ่นั่นเดี๋ยวนี้
มันบ่ทันได้พอ
บ่เสียเด้อ เดี๋ยว
เอามาแล้วครับ มาแล้วช่วงช่างสีกินมาก
เอาอีกแล้ว
ช่างสีกินมากมาอีกแล้วครับช่วงนี้
ระวังมือนะ
ช่างสีกินมาก แม่งเออ
ระวังมือนะระวังมือนะ
ดูว่าหน่อยพอจ้อยเต็มแก้วไหม
โอเค
นี่ตอนนี้ยังไม่ทันรั่วได้เยอะได้เยอะช่วงนี้
อ่ะไปละ
ยังว่าที่บังไอเนี่ย ช่างสีกินมากไหมว่าละ
เอาเกลียดคนทำงานคนทำงานจะมากวน
เออเอา เออเอาเอาไปไปทำงานต้องทำไป
ไป
อืม อ๋อเต็มเกี่ยวเสือตุ๋ยแต่ละคำนำบ่ต้องไหม ลูกชิ้นมันแดงมันเห็นมัน มาโพสมาโผล่แท้พระเยซูเนี่ยไหมบ่หือบ่หาได้ไหม ซ้ำกอกหนูรถเลย เอ้ยกินเก่งค่ะเก่งเนี่ยเด้
ยังไงนะ ยังไง
เก่งกับโหลเนี่ยไหม
ยัง เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อยัง
ทำกับมดแดงนะ
นี่
โอ้ ระวังหัวมันแตกแล้วมดแดงเลย พระเยซูแล้วหล่อลูกน้องหัวแตกหลายคนแล้วดิ
ยังรู้นั่นเลย
แซ่บอยู่ดิเขากินมัน
ว่าน้ำมันเขาไม่ดีแต่
ไม่ไหม น้ำมันไม่ดิ ดำดำเขาย่างดีเนาะพะยายอุ้น
พอ
ให้เราดีก็ดีใช่ปะ
มันนี่แหละ
อืม
ไหลเนี่ยไหลมันคือ
โอ้สิปล่อยไปสอดแจงเลย
งานมัน
เออเอา
เริ่มจากการ
โอเคไม่หมดแดงถอดเผาเผาดำไปดิ
เดี๋ยวจะ
เอาหมดแดงถอดไว้เผาดำ ถอดไปมันยังสิบ่ได้มุดอีกอื่น ถอดไปเลย พอมือได้เปื้อนแล้วให้เปื้อนเท่าเดียว
เบอร์อะไรเบอร์สิบสองป่ะ
สิบสามมาแต่เก่า
สองที่สิบสี่ใช่ไหม หยาบที่ว่าหยาบ สอง
เอาน้ำมันดำยังมาออกหน่อยออกควายแต่โอ้ไม่ได้เปิดฝาบนน่ะ
เฮ้ยมันไฟไหลลง
อืม
ผมไม่ได้ไฟไฟ
ดำสวยๆเลยนะดำลูกเนี่ยเออบัดใดแท้เอาแต่ละเมียนมาจอยมาดึงแต่ละเมียนมันก็ดูถ้าเจ้าเพิ่นถามว่าเงาเท่าใดกวงเท่าใดตอบเพิ่นบ่ได้อีกล่ะ แม่นเฮาต้องคิดรอบคอบไว้เฮ็ดคลิป เพิ่นก็สิว่า เฮ็ดคลิปมันเป็นหยังจะบ่วัดความยาวความกว้างแหน่คันอยากขายเพิ่นสิว่าอีกล่ะ ดึงดึงไปหาฝาไทย ดึงไปหาเสาบ่ต้องหอดฝาไทยเด้อหอดเสาพอ เออ นั่นล่ะ สามเมตรห้าสิบ
ดึงกันไม่เพียง
เป๊ะ สามเมตรห้าสิบเอาไปหาฝาถ่ายทั้งพุ่น
ผมกว้าง
ทั้งกว้าง สองเมตรสิบสอง มาฐานเลยสองเมตรสิบสอง
ใช่ก็
สองเมตรสิบสอง ฝาคางนี่สิมันหาสิบหาวะ
มาฐานมาฐาน
มาฐานละ
ฮะ บ่หาซื้อ
หาสิบหาสิบ
นี่
ฝาคางหาสิบ
มาฐาน
แต่ว่าเสามันไงมันคือมันเลยคือดำสัน
เอา มันเสาสี่สิบเนาะบ่คือสามสิบเนาะ
แมน เสาไงมันเลยมันเลยทนทานนะปีชาผมมักมึงนี่แหละ แต่ว่ามันหนังเบิ้งคือรถหึกหึกไงพดเสาสี่สิบ สี่สิบบิเลียป้าไงสิ
แต่ว่าตูดต่ำบ่ ตูดต่ำเป็นขนม
หมายถึงว่าเสาต่ำ
แม่นเป็นขนมบ่
เห็นอยู่หลายคันอยู่ยกล้อแก้ดินเปียก ยกล้อเทเล่รถมันเทบอกขี่ข้าด่าขึ้น
ถูกแล้วล่ะ เพิ่นเสียมจัก
ขี่ข้าด่า <laughs> เทไปกองดินแปรแล่ไปเอ้ยดำเงียนเทเล่ไป
ว่าครับ
นี่แหละ แต่กี่อู้อู้ที่ว่าผมไปซื้อรถมาจาก ไอ้ฉะเชิงเทรากับดำตั้มบางทีแหละผมเลยไปแต่งเอา ผมว่ามันยกล้อผมว่าอยากได้กองดินใหญ่ๆเนี่ยเอาเสาสูงๆมาท่านเพิ่นจัดให้เอาเสาเก้าสิบเลย
สูงสุดแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ว้าเสาสูงแต่มันดีดดากดีไหมเวลารถติดลมไหม
เข้าใจดีดี ให้อยู่ให้สิ นะแม่นแม่น
มึงพะไง มดแดงเวลามึงถอดของมึงเอาน็อตไว้ในถุงเด้อว่าท่าน เอาถุงไปว่างไปสั่นปะถุงหยังเนี่ยมดแดงของรถคันนี้นี่ บ่ฮู้ครับ <laughs> เทียบจังได๋เอามันบ่ฮู้แล้วบัดนี้เอาสิไปต่อจังได๋เอา ถุงน็อตของรถคันใดบ่ฮู้นี่ โอ้ เก็บไว้อย่างดีอยู่แต่บ่ฮู้ว่าสิใส่คันใดผู้เฮาก็บ่ได้เบิ่งนำบัดนี้ เดี๋ยววันนี้ถ่ายคลิปไว้เด้อบัดนี้เด้อไอ้อยู่บ้านถ่ายคลิปไว้ หมายถึงว่าถอดจากคันนี้เด้อครับเด้อถุงอยู่นี่เด้อครับถ่ายคลิปไว้
เออนั่นมันที่เขา
เอา บอกให้มันเป็นคนรอบคอบไหมพ่อใหญ่
มันบ่เข้าใจ
ผมถือถุงนอนให้มันเบิ่งผมว่ามึงถอดมาจากคันในมดแดง บ่ฮู้ครับ
คือรถคันไหนถ้าบ่ขายไปนี่
เออ
ลื้อแล้วเอาไปหน้ารถ
จอยจอยช่วงนี้ช่างสีกินมากอีกมากด้วยเหรอ
บ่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 ได้คนนั้นเดียวนี่ว่าบ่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 ควรนะ บ่ว่าเขาเนี่ย
ฮะช่างสีกินมากไหมยังบ่ทันได้รู้อยู่ไหม
ว่าเดี๋ยวบ่พอละเดี๋ยวบ่ควร
โอ้ย
เดี๋ยวมันสวย
สีเบิ้งให้พี่น้องได้เบิ้งว่าจักเปียกจังสีรั่วซะนี่
บ่บ่เขาบอกด้วยโทรมาจมอีกโอ้
<laughs> ลูกหลานเข้ามา
ไปไปไป
แต่ว่าเป็นสีดิไม่ใช่สีขันถึงเราอยากออกกล้องเองนี่ช่างสีกินมากเถอะนี่ <laughs> เอ๊ะ ซึ่งนั่นกับฟอนนะขันถึงเรา
โอ้ กินเราเมาเจ็บควันเมื่อนั้นขันกินเรานั่งเลี้ยงอยู่น้ำหนีจาก นี่เดี๋ยวบอกเขาจะผิดหูเป็นมั้งบอกเลย
ไปถึงดิ <laughs> ไปกินเมียงก็ไปถึงแต่ยางก็ไม่ไหวแล้ว
ไป เอากันแล้วก็ไปถึงมือไปข่างวะ
เดี๋ยวจะเอาไปถึงมาหาไปสีได้มือนะ เดี๋ยวจะไปหับแล้วมาเล่นน้ำไปสีนะ
บอกบอกคนนี้งานเพิ่มงานมือใดมือใดบ่งานยังกันมา
เนี่ย เออเมื่อเดี๋ยวไปเห็นงานมันนั่งโซเลียกันจังมือ
เราเราเสียนั่นเองให้ตายอยู่ใส่เดี๋ยวบัดมือไปข่างวะ
แมน
บัดนี้เขาใส่ที่เราฟันได้ว่าเราก็ขวางไม่ถึงจะใส่บอกบอกฟัง บางนั้นให้ครับบักกันยังอ่ะบักกันลูกน้องให้สายพันธุ์มาเขาก็
ไปแล้วหนีมาละ
อ๋อเขาอยู่บ้านเลยนะ
ไอเลี้ยม
เออ
ไอเลี้ยม
ไปเถอะเอาเงินบ่พอได้แล้วอ่ะใช่เราบ่มีเงินอ่ะ
<laughs> อืม
บ่บ่บ่กิน
<laughs>